สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆพลังรักทุกๆชมรม หมอลำทุกๆคณะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกครับพี่น้อง ต่อโชคธนชัยครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่สู่ดวงใจนะครับ พี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับ ผมมื้อนี้นะครับต่อโชค ก็ มีแนวมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมครับ มาฝากให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจซอยฮาโลโปข่าวซอยสนับสนุนนะครับ ต่อโชคธนชัยคนนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่ต่อโชคได้ลงคลิปไปแล้ว แต่ก็ ยอดวิวกับบ่ได้บ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปอีกหนึ่งครั้งหนึ่งวัน เพื่อที่จะเปิดการมองเห็น เพื่อที่จะให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบนะครับ ถึง โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ ผมก็ตั้งใจเฮ็ดออกมานะครับ ซึ่ง โปรเจกต์นี้ก็ เป็นโปรเจกต์ที่หลายๆท่านหลายๆคน นะครับ รู้จักท่านดี แล้วก็ เป็นที่เคารพบูชาของ คณะสงฆ์เป็นที่เคารพบูชาของ พุทธศาสนิกชนชาวไทยรวมทั้ง ต่อโชคเอง นะครับพี่น้องซึ่ง เคารพแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ นะครับ ตั้งนานแล้วเนาะเฮาได้เห็น เพิ่นผ่านทางโซเชียล หลายๆช่องหลายๆเพจข่าว หลายๆปาฏิหาริย์ ที่เลื่องลือเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับพี่น้อง ต่อโชค นะครับจึง นะครับได้สร้าง และได้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานั่นก็คือผลงาน cover เพลงครับ ซึ่งเป็นกลอนร้องกลอนลำทำนองลำเพลินนะครับพี่น้องซึ่งต้นฉบับนั้นก็คือพี่บิวจิตชริอ่าบิวจิต จริยา นะครับผมบิวจิตจริยา นะครับ เพิ่นได้ร้องไว้โดยเพลงเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับ นะครับพี่น้องพรปู่ศิลา นะครับซึ่งเนื้อหา ไพเราะนะครับต่อโชคฟังเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าอยากขับร้อง เพื่อเป็นการถวายเสียงเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณ ถึงบารมี นะครับบุญกุศลของหลวงปู่ศิลา นะครับ ซึ่งก็ได้ทำการอัดเสียง ถ่ายซิงค์ เอ็ม วี ตัดต่อโน่นนี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ teaser ปล่อยไปแล้วทางช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official พี่น้องเขาไปค้นหาเบิงเด้อครับพรปู่ศิลา เวอร์ชั่นต่อโชคธนชัยพี่น้องเขาไปค้นหาเบิงตอนนี้ teaser นะครับปล่อยไปแล้วยอดเฮากะนิ่งๆอยู่นะครับพี่น้องแต่กะไม่เป็นไร หลักๆคือจุดประสงค์ผมนั่น ตั้งใจเฮ็ดถวาย ปู่นะครับถวายหลวงปู่ นะครับพี่น้องและก็ฝาก พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพชรลำเพลิน เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของต่อโชคธนชัยหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ คนที่เคารพนับถือกราบไหว้หลวงปู่ศิลามหาสิทธิ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เขาไปฟังเขาไปคอมเมนต์สาธุ นะครับนำกันหลายๆ นะครับสำหรับเพลงเต็มก็จะปล่อยเร็วๆนี้ก็คือวันที่เก้า มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้าโมงเก้านาทีคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องทางช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ช่องนี้เลย นะครับพี่น้องฝากไว้น้ำแน่ นะครับ ก็รู้สึกว่ายอดวิวก็นิ่งอยู่ นะครับยอดวิวก็นิ่งอยู่ฝากพี่น้องซอยปั่นซอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หลายๆครับ YouTube เพิ่นสิเปิดการมองเห็นเอง นะครับผมก็เชื่อ นะครับเชื่อใน บารมีของหลวงปู่ศิลา นะครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่บุญบารมีหรือปาฏิหาริย์ หรือพุทธคุณของหลวงปู่เท่านั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญกุศล บุญบารมีของโตต่อโชคเองเช่นกันเพราะฉะนั้นผมถึง ไม่คาดหวังอะไรมากมายแต่อยากบอกพี่น้องว่าทำเต็มที่อีกหนึ่งผลงานเพลงพรปู่ศิลา นะครับ ถวายเสียงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทฝากพี่น้องน้ำแน่เด้อนะครับเพลงปล่อยวันที่เก้าที่จะถึงนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับปั่นวิวคอมเมนต์ซอยกัน นะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานครับ บารมีหลวงปู่ ศิลาสิริจันโท ขอให้ผลงานเพลง cover เพลงนี้ประสบความสำเร็จ ให้พี่น้องมักให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องม่วน ให้แฟนคลับ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆถือรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่สุผู้สุคนเด้อ หลวงปู่ให้คนได้ซาได้ลือเอานะครับพี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมกดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยพรปู่ศิลา ที่เซอร์ปล่อยไปแล้วนะครับพี่น้องในช่อง YouTube นี่แหละวันที่เก้า มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด เจอกันครับเพลงเต็มเวลา เก้าโมงเก้านาทีณช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ช่องนี้เลยนะครับฝากไว้น้ำแน่ครับพี่น้องฝากด้วยนะครับ